ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ เทศกาลถือศีลกินเจเริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยประชาชนในจังหวัดอุดรธานีพร้อมใจกันลดละเลิกการบริโภคเนื้อสัตว์เพื่อสุขภาพที่ดีและความเป็นสิริมงคลในชีวิต เทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2556 ที่จังหวัดอุดรธานีเริ่มคึกคักเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา โดยบรรยากาศที่โรงเจธรรมโคสาอุดรธานี ซึ่งเป็นโรงทานอาหารเจ พบว่ามีประชาชนต่างพากันมารับประทานอาหารเจที่ทางชมรมจัดขึ้น ไว้ให้บริการเป็นจำนวนหลายระหว่างวันที่ 5 ถึง 13 ตุลาคม และนับได้ว่าเป็นการถือปฏิบัติดำเนินมาอย่างยาวนาน เพื่อลดละเลิกบริโภคอาหารประเภทเนื้อสัตว์เพื่อสุขภาพที่ดี ส่วนบรรยากาศที่ร้านขายอาหารเจนั่นก็คึกคักเช่นกัน มีประชาชนต่างพากันมารับประทานอาหารเจ เพื่อลดละเลิกบริโภคอาหารประเภทเนื้อสัตว์เหมือนเช่นทุกปี สำหรับราคาขายอาหารเจนั่นหากใส่ถุงกลับบ้าน จะขายในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาทขึ้นไป ข้าวราดแกงราคาอยู่ที่ประมาณ 35-40 บาท และก๋วยเตี๋ยวราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน